ยังไงนะ
เต้นอะไรวะเนี่ย ที่บอกไม่เต้นไม่เต้นไม่เต้น
ยังไม่หยุด อ้าวเหรอ โอเคทุกคนนี่เซอร์ไพรส์เจ๊กำไรใจดีกับพี่แชมป์สามร้อยกะลานะทุกคนเดี๋ยวเรามาเซอร์ไพรส์กันตามมาเร็ววันนี้เขารับปริญญานะคะสองคนเลยช่อเบ้อเร่อเลยเตรียมไว้นะคะไปเร็ว เห็นบอกว่าอยู่สนามหญ้านะคะ ไปเร็ว ทุกคนตื่นเต้นน่ะ รับพร้อมกันเลยนะคะคู่นี้น่ารักมากนะคะเป็นพี่ชายกับพี่สาวที่แบบน่ารักกันมาตลอดนะทุกคน นี่ไงเขาเหรอ ฮะ ทุกคนนั่นไงนั่น เห็นไหมรถพี่แชมป์ ใช่ใช่สองร้อย เอส เอ็กซ์ นะคะไปเลยอุ้ยนั่นไงรถเจ๊กำไรสีแดงคันนั้นได้ข่าวมาว่าพี่แชมป์ซื้อให้นะคะแดงเนี่ยไปเร็วแล้วเจ้าตัวอยู่ไหนไม่รู้ทุกคน หาเจอไหมอุ้ยสายตาสั้นน่ะ เร็วถึงแล้ว ยินดีด้วยค่ะเซอร์ไพรส์ค่ะนี่เซอร์ไพรส์เจ๊กับเฮีย ยินดีด้วยกับอีกหนึ่งความสำเร็จอุ้ยสวยมากเลย นี่ยืนถ่ายรูปอย่างกับคู่บ่าวสาวเลยนะแต่งอีกรอบหนึ่ง <laughs> ไอ้รับปริญญายินดีกับเจ๊กับพี่แชมป์ด้วยนะคะอีกหนึ่งความสำเร็จแล้วก็ เจ๊กับเฮียเป็นพี่ชายพี่สาวที่น่ารักมากๆรักรักตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เลยยินดีด้วยค่ะขอบคุณค่ะ ยังไงนะ
เต้นอะไรวะเนี่ย ที่บอกไม่เต้นไม่เต้นไม่เต้น
ยังไม่หยุด อ้าวเหรอ